มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะฮะ
ทำไมเวลาที่เรามาที่รายการมูเฟสทีไรเรารู้สึกแบบช่วงเวลามันผ่านไปไวเหมือนหนังการ์ตูนนะคะ
ครับ เออ
เวลาแห่งความสุขมันจะยาวจริงๆนะ
โอ้ 1 ชั่วโมงเฮ้ยเวลาความสุขมันจะสั้นดิ
มันจะสั้น
<laughs> แต่ความทุกข์มันจะยาว
<laughs> เวลาความทุกข์มันจะยาว
เออนะฮะทั้งที่เวลาเท่ากันแหละแต่มันต่างกันที่ความรู้สึก
นะ แต่เอาจริงๆตอนเนี้ย นี่เดือนอะไรละมิถุนามันก็ครึ่งปีเข้าไปแล้วนะเนี่ย
ครึ่งปีเออเนาะ
เร็วมากนะ
เหมือนเพิ่งฉลองปีใหม่ไปแป๊บๆเองอะ
จะได้ฉลองปีใหม่อีกแล้ว
เออ
จะได้ลอยกระทงแล้วนะคะ
เออ
ก็เดี๋ยวเราก็ต้องแบบแต่อย่างช่วงนี้ก็จะมีหลายๆวันหยุดหลายๆอะไรนะก็
ครับ
ถ้ามีโอกาสโดยเฉพาะพุทธศาสนิกชนนะคะก็หาเวลาเข้าวัดฟังธรรม
บ้าง
สวดมนต์เวียนเทียนบ้างถวายพระบ้างถวายสังฆทงกทานบ้างใครตื่นเช้าก็ใส่บาตรบ้างถ้าไม่ได้ไปไหนเลยอยู่บ้านก็รักษาศีล
เออ ครับ เออ ครับ
นะคะเจริญสติอยู่เรื่อยๆมันจะเป็นมงคลของชีวิตเอง
อา ถูกต้อง
อันนี้คือพูดได้เพราะแต่ก่อนไม่เอาเลยเหมือนกันค่ะพอตอนหลังๆพอเริ่มแก่แล้วก็มาทางทิศมาทางสายเนี้ย
ครับ ครับ
มันก็เป็นไปโดยอัตโนมัติมันก็ทำให้ใจเราสงบขึ้นเย็นขึ้น
ถูกต้อง มีสติมากขึ้น
ปล่อยวางแล้วก็นิ่งกับทุกเรื่องเวลามีปัญหาเข้ามาปัญหามันก็ไม่ได้หมดนะคนเราอ่ะมันก็จะมีอยู่เรื่อยๆค่ะแต่เราจะนิ่งและคิดกว่าเดิม
ใช่
พอมีสติมันจะตามมาด้วยปัญญาที่ทำให้เราแบบเฮ้ยพอเราดูข่าวนี้เราจะคิดละเราจะไม่เอ้ยเราจะไม่ทุกข์ไปก่อนโวยวายไปก่อนหรือใดๆแต่เราจะอ๋อมันเป็นอย่างนี้เอ๊ะมันไม่น่าจะจริงไหมเราก็ไปหาข้อมูลหลายๆทางมาเพื่อให้มัน
อืม คือ สติมันจะเป็นตัวดึงไง
ทำให้เราแบบหุ้ยไม่ทุกข์ไม่เศร้าปัญหาเฮ้ยเงินไม่พอใช้เราก็อาจจะแบบ เราก็จะไม่ไปเครียดอย่างเดียวแต่เราพอเราเครียดปุ๊บมองเห็นแล้วว่าตัวเองเครียดหาวิธีการทำยังไงให้ได้เงินเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราหาทางออกให้กับชีวิตได้ง่ายขึ้นด้วยการเจริญสตินะคะ
ครับ นี่แหละฮะคำถามครับมี plan จะไปต่างประเทศ จะได้ไปปีนี้
จะได้ไปในปีนี้ หรือปีหน้าคุณฝน
หรือปีหน้าคะ
ถ้าปีนี้ก็ประมาณ6เดือนนะแล้วก็ปีหน้าก็เกิน6 เดือนขึ้นไป
อา ปีนี้จะได้ไปไหมล่ะพันธุปีนี้อาจจะได้ไปนะ เออปีนี้อาจจะได้ไปเดี๋ยวมาดูเดือนกันสิตอนนี้นี่เดือนอะไรแล้ว
มิถุนา
มิถุนาใช่ไหมครับมิถุนา เดือนนี้ไม่ได้ไป น่าจะได้ไป ราวๆปลายปี ตั้งแต่สิงหาเป็นต้นไป เอออาจจะได้ไปปีนี้เลย
อ่าฮะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับ ครับผม
บ้านที่กำลังจะซื้อ จะเป็นบ้านที่ดีไหมคะ ลองดู
ต้องฮวงจุ้ยซะละมั้ง
ต้องอันเนี้ยก็ดูยากนิดนึงอะแต่ถ้าเกิดอันนี้ก็ลองให้ยามบอกก่อน
เออ ลาภะสหัชชะลาภะดีครับผม
อุ้ยดีมาก
เป็น
ดีมากเลย
บ้านที่จะซื้อเนี่ยดีมากเลยฮะ
ดีมากดีมาก
นะครับนะดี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 
ดีมากเลย
อยู่แล้วรวยนะ
เอออยู่เย็นเป็นสุขด้วยลาภะเนาะมีความสุข
เออ อยู่แล้วรวยแล้วมีความสุขด้วย
อืม
นะครับเป็นบ้านที่ดีฮะ
เย้ดีใจด้วยค่ะ
เออ
ต่อมาค่ะบ้านเลขที่ 300/340 เกิดวันพุธนะคะบ้านนี้เป็นบ้านเลขที่ 7 คนที่อยู่บ้านหลังนี้จะเป็นความอดทนสูงอาจจะดูเหมือนเครียดๆนิดนึงแต่ถ้ามีสมบัติอะไรก็ตามนะเวลารวยนะ
ครับ ครับ
รวยยาวๆเลยบอกเลยว่ารวยยาวๆมีเคล็ดนิดนึงนะคะมีเคล็ดนิดนึงว่าถ้าอยากอยู่บ้านหลังนี้แบบ
อืม อืม
ให้รวยยาวสุขยาวดียาวแบบว่ายั่งยืนถาวรนะคะ
ครับ
ให้หา ข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นของเก่าของมือสอง
อืม
ของโบราณแต่งให้เป็นโทนเรโทรย้อนยุคหน่อย
อา บางคนเป็นชอบแต่งแนว Vintage อะไรเงี้ยก็มีเนาะเออ
หรือว่าจะเป็นแบบเครื่องปั้นดินเผาหรือถ้าหาไม่ได้ขอให้มีแบบ
ครับ
เป็นไม้อะไม้อะ
อืม
พวกเก้าอี้ไม้กินข้าวนั่งโต๊ะกินข้าวเป็นไม้หรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
จะช่วยให้หรือว่าเครื่องจักสานก็ได้นะอาจจะเอาไซเอาอะไรมาได้หมดเลยเก้าอี้หวายก็ได้เหล่านี้จะช่วย ปรับให้ความแบบว่าความเครียดในบ้านอ่ะมันลดน้อยลงแล้วกลายเป็นความยั่งยืนแทน
อืม อา
อันนี้เป็นการแก้ตามหลักเลขศาสตร์นะ
ครับผม
จะไม่เกี่ยวกับฮวงจุ้ย
ไม่เกี่ยวครับฮวงจุ้ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งทะเบียนรถบ้างครับ6641เป็นไงฮะ
ต่อไป ดีเป็นแบบ หาเงินเก่งแล้วก็สติปัญญาดีเป็นคนที่ขับรถคันนี้จะตัดสินใจเฉียบแหลมมากเลยอะเวลาแบบสมมติขับขันอุ้ยตายตายแต่เป็นคนอื่นต้องชนอะแต่เขาจะตัดสินใจแบบมีสติมากแล้วฟุ๊บไปได้เลยดี
ครับ เออ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เวลาที่อยู่แต่ในรถน่ะจะขอทายว่าคนที่ขับรถคันนี้จะชอบเปิดเพลงแล้วในรถจะต้องหอมๆจะชอบฟัง
เออมีความสุนทรีนะฮะ จะยืมชื่อญาติไปออกรถใหม่
เขาจะยอมไหมครับ
เขาจะยอมไหมครับ
<laughs> อ่ะดูถามก็ถามดูมาถามญาติยังคะแต่ไม่เป็นไรอ่ะถามเราเราก็ตอบให้ดีดีอย่างเงี้ยดีค่ะแปลกๆดีค่ะ
จริงๆควรถามญาติไหมอะ
เขาก็ต้องถามดูก่อนว่าถ้ามีแนวโน้มจะได้เขาจะค่อยไปหาญาติไง
เอ อ เขาจะยอมไหมมาดูกันดิ กระดุมพระกระดุมพระยอมนะ
เย้ดีใจด้วย
เฮ้ยยอมนะ
เย้ ได้ยินเสียงเฮเฮอยู่จะยืม
เออ ยอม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 
ดีดี ดีใจด้วยค่ะ
ครับ เออ
หาฤกษ์ดีๆ
ลองคุยดูลองคุยดูนะฮะมีโปรเจกต์จะทำชิ้นงานใหม่
จะได้ทำงานนี้ไหมคะ
โอเค
งานใหม่ปุตตะไหมอ่ะหรือ
จะ ได้ทำไหมนะครับ ไม่น่าจะได้ทำอ่ะ ไม่น่าจะได้ทำอ่ะมันจะมีปัญหาอุปสรรคบางอย่างอ่ะ ที่จะมาขัดขวางทำให้เราไม่ได้ทำไอ้โปรเจกต์เนี้ย จริงๆนะ เออจริงๆนะ ไม่น่าจะได้ทำ อย่างน้อยก็ เนี่ยจริงๆมันเหมือนปิดประตูเลยอะ <chuckles> อริแล้วก็มีวินาศมาอีกอะไรเงี้ย นะ ก็ตีเป็นว่า คิดว่าไม่น่าจะได้ทำนะฮะ
ไม่เป็นไรค่ะพอเรารู้ปุ๊บเราก็จะได้แผน ถ้าไม่ปรับแก้โปรเจกต์นี้เราก็หาโปรเจกต์ใหม่มีแผน A แผน B แผน C ไปเรื่อยๆนะคะ
เราไม่รู้คุณอยากทำหรือเปล่าไง เพราะมันลงท้ายด้วยลาภะไง บางทีนะอาจจะไม่อยากทำก็ได้
ต่อมาทะเบียนรถนะคะเมื่อสักครู่นี้ทะเบียนรถขอนิดนึงก่อนหน้านี้ทะเบียนรถ3036
ครับ เป็นยังไงบ้าง ยังไงโอ้โห
ก็
อาจารย์เธอ
ระวังเรื่องอุบัติเหตุนิดนึงอย่าใจร้อนนะคะแต่จริงๆอ่ะอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็จะสอนว่าถ้าเราขับรถทะเบียนสวยให้ตายดีให้ตายถ้าเราประมาทก็อันตรายแต่ถ้าเราขับรถทะเบียนอันตรายเราก็ใช้สติเยอะขึ้นกว่าเดิมมันก็จะลด
ครับ ถูก
ปัญหาที่จะเสี่ยงอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้นนะคะแต่3003เนี่ยค่อนข้างต้องสุ่มเสี่ยงกับอุบัติเหตุ
ครับ
แล้วก็
ก็ใช้สติให้มากๆนะ
ถ้าจะเสียเนี่ยบางทีจะมีเรื่องด้วยการบีบแตรเลยนะคันนี้
โอ้เหรอทำไมอ่ะ
ถ้าเกิดเขาบีบแตรเขาก็จะเป็นคนบีบแตรเก่งหรือไม่ก็ได้ยินเสียงบีบแตรคันหลัง
หุย
จากหงุดหงิด
คนไทยยิ่งแพ้เสียงแตรอยู่ด้วย
ก็มันชวนหงุดหงิดจริงๆอะแป้นแป้นแป้น
ได้ยินแป้นอ้าว
อ้าวต่อยกันอะไรเงี้ยต้องระวังตรงนี้ให้มากๆ
ผมเนี่ยนะฮะอยากจะบอกให้กับผู้ผลิตรถยนต์ในเมืองไทยนะครับว่าให้เอาแตรออกไปเถอะ นะครับแตรเนี่ยสร้างปัญหาเยอะมาก
<laughs> เอาแล้ว คนลงมาต่อยกันเพราะแตรใจเย็นๆเลยนะคะ
ใจเย็นๆ
ต่อมาเบอร์โทรค่ะ
192 9419ครับเป็นไงครับ
1924 ไม่แน่ใจว่าเกิดวันอะไรถ้าเป็นผู้ชายและไม่ได้เกิดวันจันทร์เบอร์นี้ดีมากๆค่ะ
ครับ
เงินดีแล้วก็แบบประสบความสำเร็จดี
โอ้โห
แต่ อาจจะโลกส่วนตัวสูงนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ปัญหาเพราะว่าจะเป็นคนที่หมุนเงินเก่ง
ครับนะ ถ้าเบอร์โทรนี่นะฮะรบกวนบอกวันมาด้วยว่าเกิดวันอะไรนะครับ
ถ้าไม่ได้เกิดวันจันทร์ก็คือดีมาก
ครับ ป้ายทะเบียนครับ468เป็นไงบ้าง
468 ค่อนข้างแบบ ก็จะโอเคนะคนที่ขับรถคันนี้จะเป็นคนแบบ รักความสุขชอบความรื่นรมนิดนึง อาจจะขับไปเที่ยว <laughs> มากกว่าขับไปทำงานหรือเปล่าไม่รู้แต่ก็ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะโอเคอยู่นะ
ครับ นะ
วันนี้ก็หมดเวลาไปอีก1วันจันทร์นะคะก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้มานั่งที่นี่นะคะก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามไทยชัยโยแล้วก็มูเฟสของเรานะคะ
ใช่ รวมไปถึงลูกศิษย์ลูกหาด้วยนะ
ที่เข้ามาแบบว่าเชียร์กันและใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวหรือสมัครเรียนทางเรื่องของการจับยามหรือเรื่องตัวเลขต่างๆนะคะที่จะเป็นเรื่องของ เลขศาสตร์นะคะก็ติดต่อมาได้ตามนี้เลยหรือจะบอกมาได้เลยนะคะ
ครับ เราเปิดทุกเดือนนะฮะเราเปิดสอนทุกเดือนนะครับ
อือฮึ
จับยามและวิชาเลขศาสตร์เนี่ยนะฮะ สอนโดยเราทั้งสองคนนี่แหละเปิดทุกเดือนครับยังไงก็ติดตามข่าวคราวความคืบหน้าทาง Facebook ของ มูเฟส ได้อีกทางหนึ่งด้วยนะฮะ
หรือว่าจะมาติดตามเป็นเพื่อนกันใน Facebook ส่วนตัวก็ได้ทีมธุสรวังบุญภาษาไทยแล้วก็พรหมสภัท โสรถีภาษาไทยเหมือนกันนะคะพิมพ์มาได้เลยนะคะ
ครับ โอเค
วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับผู้สนับสนุนของเราค่ะ โพชงเครื่องดื่ม น้ำสมุนไพร 32 ชนิดเหมาะสำหรับทุกคนการันตีรางวัลชีวจิตและยอดขายกว่า 1 ล้านขวดค่ะ
เจอกันใหม่วันจันทร์หน้าครับสวัสดีครับ